เป็นวิทยากรพูดยังไงให้คนฟังสนใจ สวัสดีครับ พบกับรายการแนวคิดนักขาย by ตาทิตอีกคลิปหนึ่งนะครับ วันนี้เราจะมาคุยกันครับว่า จะคุยยังไงจะ present ยังไงให้ผู้ฟังสนใจ แล้วสามารถปิดยอดขายได้ อันนี้สำคัญสุดนะครับ สิ่งหนึ่งที่นักพูดนะครับ หรือนักบรรยายที่ควรจะต้องมีเนี่ยนะครับ ก็คือในเรื่องของความพร้อมแน่นอนแล้วฮะ เพราะความพร้อมนี่ความสำคัญมากนะครับ ไม่ว่าจะเป็นความพร้อมทางด้านอุปกรณ์นะครับ สิ่งที่ทำให้ผู้ฟังเข้าใจได้ง่ายขึ้นในการที่เราจะใช้ในการ present หรืออบรมนะครับ หรือใช้ในการบรรยายใช้ในการนำเสนอนะครับ ทุกอย่างก็คือความพร้อม น้ำเสียงก็มีความสำคัญ เพราะว่าในจุดที่มันจะสามารถทำให้ลูกค้าสนใจได้เนี่ยก็คือเรื่องของเสียงนะครับ เสียงที่มีโทนที่สามารถขึ้นขึ้นลงลงตาม curve ตามอารมณ์นะครับ อะไรที่เป็นจุดเด่นจุดขายให้พูดเน้นเสียง อะไรที่มันเป็นพูดเป็นมุกตลกก็ให้เป็นเรื่องที่มันมีสีสันไปนะครับทำให้อารมณ์ของผู้ฟังเนี่ยมันผ่อนคลายมากขึ้น ตรงนี้ก็สำคัญนะครับ เวลา present เนี่ยนะครับ อีกข้อหนึ่งที่สำคัญเลยก็คือพยายามอย่าไปอัดเน้นในหัวข้อที่มันเป็นเรื่องของ เทคนิคหรือในเรื่องของวิธีการใช้งานหรืออะไรต่างๆ ที่มันเป็นเรื่องเครียดเนี่ยยาวนานเกินไป คือมันต้องผ่อนคลาย คือจริงๆในเรื่องของความเป็นในเรื่องของเทคนิคนะฮะ มันควรจะเป็นเรื่องของการที่เราจะใช้ในการอบรมเรื่องของการใช้งานภายหลังของการติดตั้งไปแล้วเนี่ยนะครับ เราไม่เหมาะกับการที่จะมาใช้ในการ present ในการนำเสนอขายเลย เพราะในการนำเสนอขายเราควรจะพูดถึงจุดที่เป็นประโยชน์ของลูกค้าให้มากสุดเท่าที่เป็นไปได้ นะครับ พยายามอย่าใช้คำศัพท์ที่มันดูยุ่งยากนะครับ อย่าไปใช้คำทับศัพท์เกินไปบางทีตัวผมเองเนี่ยบางทีเป็นวิทยากรเนี่ยก็จะพยายามใช้น้ำเสียงที่มันแบบ นะ สบายๆกันเองกันเองนะครับ แล้วศัพท์ที่ใช้เนี่ยก็จะเป็นศัพท์แบบภาษาไทยคุยกันกลางๆ จะไม่มี นะครับภาษาอังกฤษปนภาษาไทย พอพูดอังกฤษปุ๊บจะต้องมาบรรยายอธิบายไทยต่อ คือมันฟังแล้วมันเป็นเรื่องที่แบบบางทีคนฟังมันเข้าใจยากมันดูแล้วแบบคันคันหูเนาะแต่มันก็แล้วแต่นะครับว่าคนฟังเป็นคน ชนชั้นประเภทไหนนะครับเขาอาจจะเป็นคนที่รู้ภาษาอยู่แล้ว หรืออาจจะเป็นชาวบ้าน หรืออาจจะเป็นคนทั่วไป เราก็ต้องแยกแยะในเรื่องนี้ให้ได้นะครับ การยืน present เนี่ยก็เป็นสิ่งที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งนะครับ การที่เรานั่งคุยเนี่ยบางทีมันจะต้องเป็นแบบอารมณ์เหมือนกินข้าว อารมณ์เหมือนนั่งโต๊ะคุยกันธรรมดากันเอง แต่ถ้าเกิดเราจะใช้คำว่านำเสนอ present เนี่ยนะครับ มันจะต้องเป็นการยืนนำเสนอไงนะครับ มันไม่ควรจะไปนั่งแบบธรรมดาแล้วนั่งอยู่หลังโน้ตบุ๊กมีพุ่มไม้อยู่ตรงหน้า แล้วกูก็คุยไปแล้วคุณก็ฟังมาหลับก็หลับไปไอ้นี่ก็พูดไปอย่างเงี้ย มันเป็นสิ่งที่ต่างฝ่ายต่างทำหน้าที่ แต่ถามว่าระหว่างกลางได้แล้วนั้นมันไม่ได้อะไรเลยนะ ต้องบอกไว้ก่อนเลยนะครับ แล้วก็ เมื่อเรา present ไปเนี่ยน้ำเสียงเราก็ไปแล้วนะครับ น้ำเสียงเรามี curve ขึ้นลงขึ้นลง สิ่งสำคัญก็คือเรื่องของมือต้องมีอารมณ์ในการใช้ในการช่วยนะครับ ให้ สื่อด้วยคำว่ามือเนี่ยมันก็จะทำให้มีสีสันของการมือมันพลิ้วไปด้วยนะครับถือไมค์ไปนะครับ มือก็อย่างนั้นอย่างนี้นะครับ มันจะได้ความเป็น action นะครับ คือทำให้ผู้ฟังดูแล้วมันไม่น่าเบื่อ อันนี้คือสิ่งสำคัญเหมือนกันนะ คือบางอย่างมันเน้นได้ก็เน้นเลยนะฮะ อีกอย่างหนึ่งนะครับ ถ้าเรารู้สึกว่าถ้าวันนี้เราเป็นวิทยากรแล้วเรารู้สึกว่าเรามองว่าไอ้คนฟังเขาเริ่มรู้สึกเคร่งเครียดแล้ว สิ่งที่เราจะต้องทำเลยก็คือการหยุด แล้วก็เปลี่ยนเรื่องนะครับ พยายามอย่าไปอัดเรื่องนั้นยาวเลยนะครับ ต้องรู้จักเปลี่ยนเรื่อง ต้องรู้จักหยุดพูดคุยเรื่องตลกหามุกฮาๆมาเล่นนะครับ หรืออีกกรณีหนึ่งคืออาจจะใช้เทคนิคโดยการเดินแทรกเข้าไปในกลุ่มผู้ฟังนะครับ เดินแทรกเข้าไปในกลุ่มผู้ฟังเลยนะครับ แล้วก็ ใช้สายตาในการ ประกอบ เช่น คนนี้มันเริ่มรู้สึกง่วงเหงาหอนอนด้วยนะครับ สบตานะครับ หรืออาจจะใช้วิธีการยิงคำถามนะครับ หรืออะไรก็ได้ หรืออาจจะใช้เทคนิคในการแบบจิตวิทยาโดยการส่งไปเลยว่า วันนี้นะครับ ถ้าท่านใดที่ฟังแล้วแบบสามารถตอบคำถามได้มีรางวัลอะไรเงี้ย หรืออาจจะมีเดี๋ยวอาจจะมีคำถามตามหลังนะครับ อะไรเงี้ย มันจะส่งผลทำให้คนที่ฟังเนี่ยนะครับ ก็รู้สึกแบบตื่นเต้น เฮ้ย จะต้องนั่งฟังอยู่ตลอดเวลาเว้ย อะไรอย่างเงี้ยนะครับ อันนี้ก็เป็นวิธีการหนึ่ง พยายาม ใช้คำว่ารางวัลมาเป็นตัวช่วยก็ดีนะ คือหมายถึงว่าเวลาต้องบอกว่าอย่างที่บอกไปคือว่า ถ้ามีถามปั๊บมีตอบได้ปั๊บมีรางวัลให้ปุ๊บอะไรเงี้ย ก็เป็นจุดที่สามารถช่วยได้ ทีนี้ถ้าเรามาพูดถึงในเรื่องของไฟล์ที่ใช้ในการ present เนี่ยนะครับ หลายคนจะใช้วิธีการเปิดไตเลยนะครับ เปิดไตไปเลยทีเดียวก็คือเปิดไฟล์ตุ้มเลย คือผู้ฟังก็จะเห็นแบบภาพรวมทั้งหมดบนไฟล์ present สไลด์ นะครับ เป็นไปได้ค่อยๆไล่ทีละขั้น ถ้ามันจะเป็นหัวข้อพยายามใส่เปิดหัวข้อหนึ่งก่อน แล้วให้ผู้ฟังคาดเดานะครับว่าหัวข้อต่อไปจะเป็นอะไรนะครับ มันก็จะเป็นเรื่องที่น่าตื่นเต้นอ่ะข้อ 2 เป็นแบบนี้ข้อ 3 เป็นแบบนี้ข้อ 4 ข้อ 5 ข้อ 6 ไล่ไปเป็นข้อๆ เพราะว่าในเรื่องของ PowerPoint เนี่ยมันสามารถที่จะเปิดทีละข้อความทีละข้อความทีละข้อความได้ นะครับ แล้วก็ วิธีการอีกวิธีการหนึ่งเวลาทำ Present สไลด์เนี่ยพยายามอย่าไปเอา ตัวหนังสือบางทีคนพูดเนี่ยเขาไม่ได้มีความรู้เลยมาก หรืออาจจะแบบ ไม่ใช่คนทำ present นั้นโดยตรงอ่ะมันก็จะทำให้เหมือนกับมายืนอ่าน present สไลด์ให้ฟังอ่ะนะครับ ตรงนี้เนี่ยมันก็อาจจะดูไม่สนุกสนาน ถ้าผู้พูดเป็นคนทำสไลด์เองนะพยายามทำรูปให้มากกว่าตัวหนังสือไว้นะครับ อย่าไปใส่ตัวหนังสือเยอะแล้วไปยืนอ่านให้ลูกค้าฟัง พยายามมองหน้าคนฟังไว้ พยายามมองหน้า ของคนที่เขามาอยู่กับเราไว้ อย่าไปยืนอ่านแต่กระดานนะครับ ไม่ใช่ไปยืนหันหลังให้แล้วก็พยายามอ่านแต่กระดานให้ฟัง อ่านแต่กระดานให้ฟัง แล้วอ่านตามหนังสือ คือเหมือนมายืนอ่านให้ฟังเนี่ยนะครับ มันก็เป็นเรื่องที่น่าเบื่อนะครับ แสดงว่าผู้พูดอาจจะไม่มีความรู้เรื่องนั้นเลย หรืออาจไปยืมสไลด์คนอื่นมา ตรงนี้เนี่ยก็เป็นเรื่องที่นักพูดก็จะต้องหรือวิทยากรก็จะต้องมาวิเคราะห์ด้วยนะว่าตัวเองมันพูดทำแล้วมันน่าเบื่อหรือเปล่าอันนี้นะมันก็จะเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้ นะครับผู้ฟังรู้สึกสนุกสนานหรือเปล่าไงตรงนี้เนี่ยนะฮะแล้วก็ การเน้นรูปเนี่ยมันก็ดูมีสีสันนะครับ มีความ สะดุดตานะครับมันเป็นเรื่องที่ทำให้มันรู้สึกตื่นเต้นกว่าความเป็นตัวหนังสือนะครับ อันนี้ก็ต้องพยายามอธิบายให้ฟังถึงเทคนิคนะฮะในการใช้งาน นะฮะ การมองแต่จอแล้วไม่มองลูกค้าเลย อันนี้ก็เป็นผลเลยอันนี้เป็นเรื่องที่ลำบากใจมากเลย แล้วก็ การพูดไปด้วย เวลาเราเข้าถึงเรื่องนั้นแล้วเนี่ยนะครับ พยายามหาสินค้าตัวอย่างยกขึ้นมาชูให้ดูนะครับ แล้วก็เมื่อชูให้ดูเสร็จปั๊บ นะฮะแสดงศักยภาพอะไรต่างๆ แต่สิ่งสำคัญที่ต้องทำก็คือการหยิบยื่นให้กับลูกค้าได้เห็น ได้จับได้สัมผัส อย่าไปพูดแค่ให้ลูกค้าฟังแล้วกลัวว่าสินค้าจะพังแล้วให้ไม่กล้าให้ลูกค้าดู ตรงนี้เนี่ยนะครับมันก็จะ ทำให้อารมณ์ในการฟังมันก็เป็นอีกแบบหนึ่งมันก็จะน่าเบื่อนะครับ พยายาม สร้างความสนุกของการ present โดยการส่งนะครับส่งอุปกรณ์ที่เราต้องการนำเสนอให้คนฟังเขาดูนะให้เขาได้จับได้สัมผัสได้อะไรเงี้ยนะฮะ สิ่งสำคัญนะครับของการ present บรรยายสุดท้ายท้ายที่สุดก็คือเมื่อ present เสร็จแล้วนะครับพยายาม ส่งคำถามไปหรือ นะครับให้โอกาสผู้ฟังได้มีโอกาสถามกลับมานะครับว่าสุดท้ายแล้วอ่ะมีข้อสงสัยตรงไหนไหมครับมีอะไรอยากจะถามเพิ่มเติมไหมครับ นะฮะตรงนี้แหละคือสิ่งสำคัญแล้วก็มันจะเป็นเรื่องของการที่จะ เมื่อมีการพูดคุยแล้วเนี่ยมันก็จะรู้สึกผ่อนคลายแล้วก็อารมณ์ ความสนิทมันก็จะมีมากขึ้นเรื่อยๆความเชื่อมั่นความมั่นใจหลายๆอย่างมันก็จะมีมากขึ้นนะครับตรงนี้แหละคือหัวข้อสำคัญของการที่เราจะใช้ในการ present งานหรือบรรยายในหัวข้องานที่เราจะใช้ในการนำเสนอขาย นะครับ นักขายหรือนักพูดจำเป็นจะต้องมีความรู้เรื่องนี้นะฮะอย่างละเอียดเลยต้องพยายามดูอารมณ์ลูกค้าด้วยดูบรรยากาศด้วยนะครับเพื่อจะเปลี่ยนแปลงปรับสภาพไปตามอารมณ์ให้ได้เพื่อให้ทุกอย่างเกิดความสนุกสนานแล้วผู้ฟังก็ได้ประโยชน์จากการที่เราได้สินค้าได้ present ได้ฟังทุกอย่างได้เข้าใจแล้วเราเองก็มีความสนุกสนานกับการทำงานตรงนี้คือมีความสำคัญเรื่องของการ present มากมายนะครับยังไงก็ฝากลองไปปรับดูนะครับถ้าวันนี้คุณเป็นวิทยากรหรือเป็นนักขายที่ต้องยืน present นะฝากด้วยเรื่องนี้สำคัญ